วัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเบิงลุงเอเพิ่นเฮ็ดดินเพาะเด้อค่ะ สืบเนื่องจากว่าเพิ่นไปร้าน เอ่อ ต้นไม้แล้วเพิ่นไปถามราคาดินเพาะ ถุงละจักบาทก็
ถุงละห้าสิบถุงละเปาะ
ถุงละห้าสิบได้น้อยๆหนึ่งไหมคะ เพิ่นก็เลย
ได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ได้ใส่ได้ได้ประมาณส่ำนั้นห้าสิบบาท ลุงลุงเพิ่นก็เลย
เขาว่าดินนี่ยังหมูดินพิพิษมอสหมด
ดินพีสมอสใช
ก็เลยว่าโอ้มันสิยากปานนั้นบ่
่ แมนเพิ่นก็เลย
เฮ็ดใส่เองเลย
เพิ่นก็เลยไม่เฮ็ดใส่เองเลยนะคะ มันเป็นดินเพาะนะคะ ไม่ใช่ดินปลูก ดินเพาะเนี่ยเอาไว้สำหรับ
ปลูกก็ได้ถ้าไม่เสียดาย
อืม
เพราะว่าขั้นตอนการทำมันยากกว่าดินปลูก
อ่า
ดินปลูกนะมันทำไม่ยากเอาโน่นเอานี่มาผสมคละเคล้ากันไปมันก็เป็นดินปลูกแต่ว่าดินดินเพาะนี่มันขั้นตอนมันเยอะ
เนี่ยนะคะ เกษตรยุคใหม่
มันเยอะกว่า ถ้าเจ้าไม่เสียดายเพราะจะเอาเอาไปปลูกเนี่ยมัน
เนี่ยค่ะ
ต้นหนึ่งมันต้องใช้เยอะ
อันนี้ อันนี้คืออย่าง
อันนี้ครับขั้นตอนแรกนี่คันนี้นี่แกบเผาครับส่วนผสม
แกบเผา
ส่วนผสมอันอันดับแรกนี่แกบเผาดินเผาหญ้าเผาฟางเผาอะไรก็ได้
แกบเผา
หนึ่งส่วน
ก็จะเอามาร่อนเนาะ
ครับร่อนร่อนให้ละเอียดเอาแค่ผงเอาแค่ผงมัน
เอามาร่อนให้ละเอียดเอาแค่ผงแกบ
เอาแค่ผงก็แกบครับ วัตถุดิบที่สองคือ
อันนี้คืออย่าง เทลงไปค่ะ อันนี้คือขุยบักพร้าว
ขุยมะพร้าว ร่อนแล้วขุยมะพร้าวร่อน
ขุยบักพร้าวนี้
ก่อนจะมาทำนี่ต้องแช่น้ำประมาณสองสามมื้อนะครับให้มันคลายตัว
แช่น้ำสองสามมื้อแช่ให้มันเป็นอหย่าง
ให้ยางมันออก
แช่ให้ยางมันออก อันนี้ อันนี้มัน
ยางมันก็ ยางมันคืออันนี้อย่างมันซื้อภาษาอังกฤษแน่ใดดอกอีลูเรียกเรียกเรียกนึกว่า
อัน
แต่ว่ามันไปทำการยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นไม้ซะ
เป็นหยังคือจังต้องใส่อันนี้ ใส่
ใส่การขุยมะพร้าวบ่
แมน
ขุยมะพร้าวนี่มันมีหน้าที่ของมันคือการอุ้มน้ำให้มันเก็บความชุ่มชื้นแม่น
อ๋อมันซุ่มอ๋อ
เก็บความชุ่มชื้น
คนเข้าไปเลยค่ะ ขุยบักพร้าวเพิ่น
ขุยมะพร้าว
แช่น้ำไว้สองสองคืน
สองถึงสามคืนได้ยิ่งดี
เห็นเพิ่นเฮ็ดคือกันแต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแช่ไว้เฮ็ดหยัง
ใส่ให้ยางมันออกมันยางมันเหนียวเหนียวมันลื่นลื่นนั่นคือยังเขาพากินเขาก็เห็นตัวนั่นหอมสด
วิธีทำก็ดู
ทั้งยากหรอกครับเคล้าให้เข้ากัน
ดูใน YouTube ดูในอะไรมันศึกษาได้ค่ะ แล้วว่ามาลงมือทำ คือถ้าเราจะเราจะจะจำหน่ายเราจะอะไรก็จะต้องเราต้องทำสูตรของเราเองให้ได้ก่อน เนี่ยนะคะ
สองอย่าง วัสดุชิ้นที่อันนี้ส่วนผสมตัวที่สามนี่
อันนี้ อันนี้คืออย่าง
ดินร่วนผสมผงขี้ไก่
โอ้ย ดินล้วน
ผงขี้ไก่
ดินล้วน อันเพิ่นก็ไปร่อนมาจากคอกไก่เพิ่นแม่นบ่
ร่อนเหมือนกัน ใช่
เนี่ย
ดินร่วนร่อนดินร่วนล้วน
ปุ๋ยล้วน
มันหมักมาจากอยู่ใต้ร่มไม้
ๆจะเอามาคนให้เข้ากัน ไปถามเบิ่งราคาเด้อค่ะ ดินพีสมอสอยู่นำร้านขายต้นไม้ขายแพงอีหลีกิกิโลละเจ็ดสิบบาทว่า เพิ่นไปถามมาเพิ่นสิเอามาเพาะ เพิ่นสิเอามาเพาะต้นกล้าพุ่น ต้นกล้าไว้ถ้าถ้าขาย ไว้ถ้าปลูกนำแหน่ มันแพงหลายก็มาเฮ็ดเอาเองโลด
พอไว้จะปลูกนั่นแหละมันเหลือจากปลูกผู้เบิดมีพี่น้องต้องการจังได้ก็แบ่ง
แบ่งขาย หลักๆก็เฮ็ดไว้เองนำสวนนั่นแหละจ้า
จะมา
เนี่ยนะคะคือคน คนให้เข้ากัน คลิปนี้จะยาวแน่ค่ะ แต่ว่า แต่ว่าจะถ่ายให้จนมันจบนั่นแหละ
ละเอียด
บีบบีบเบิ่งให้มันสูง ดินพีสมอส ดินพีสมอส
เทียบเท่าเทียบเท่าว่าแม่นพีทมอสคือเขา
อาจจะ
คุณภาพเทียบเท่าเกือบเทียบเท่าพีทมอส ไม่ใช่พีทมอส
คุณภาพเกือบเทียบเท่าพีสมอส
อืมบอกว่าพีทมอสเดี๋ยวก็ว่าลัก
มันก็บ่แม่นเนาะ
จะไปว่าพีทมอสเดี๋ยวก็ไปลาลักลักลิขสิทธิ์เขาอีกอ่ะ
มันก็บ่แม่นเนาะมันก็เป็นดินเพาะ เอาเป็นว่ามันเป็นดินเพาะสูตรของสวนเราเอง
อืมเป็นดินของสูตรของเจ้าของเฮ็ดเองซะเลย
เนาะ เทียบเท่าดินพีสมอสที่เพิ่นขายนำร้าน
แต่คุณภาพมันเกือบเท่าพีทมอสเทียบเท่าพีทมอส
ขายต้นไม้ คุณภาพดีกว่าละว่าหนูว่านี่
ดูนี่ วัสดุ
มีแต่ปุ๋ยต่อปุ๋ยเลยค่ะนี่
ชิ้นที่สี่นี่ส่วนผสมอันที่สี่
อันนี้เป็นอิหยัง
ปุ๋ยคอก
อันนี้ปุ๋ยนะค่ะนี่ร่อนร่อน
ร่อนเอาขึ้นกัน
เพิ่นมันแห้งอ่ะเพิ่นนั่งร่อนนี่
ปุ๋ยคอกที่กลายเป็นดินแล้วนี่
เพิ่นร่อน เพิ่นร่อน
อันนี้มันกลายเป็นดินแล้วนี่เอามาตำมาตำมาโขกจนมุ่นแล้วก็ร่อนเอา
ก็ก็เอามาร่อน
อย่างละถังส่วนผสม
โอ้ย มีเฮ็ดได้หมด กะละมังนี่มันสิ เพาะต้นไม้ได้หลายคัก
นี่
เทลงไปค่ะ
อันนี้ ปุ๋ยหมักขี้วัวขี้ควายขี้วัว ปุ๋ยหมัก หมักจนกลายเป็นดินจนเป็นก้อนแล้วมา
เหตุผลที่ต้องทำดินเพาะ
อ่า
เหตุผลที่ต้องมีดินเพาะ ก็ญ้อนว่า ให้ต้นไม้มัน มันงอกเร็วเนาะ
อืม
แล้วก็รากมันเดิน มันจะได้เอาไปลงปลูกได้งามๆ
ดินทั่วไปมันก็พอได้แต่ร้องแล้วมันเกิดพอดีหามันก็บ่เกาะอันอย่างที่แล้วเห็นบ่ซื้อมาจากร้านเขานั่น
แม่นกันเฮาจะเอาดินปลูกมาเพาะ
อัน หา หาถุงร้อยมาตอนเขาเอาออกจากต้นมะเขือเทศเห็นบ่อันติดแน่บ่ติดแน่อันมีหลายแต่ครึ่งเดียว
คันเฮาจะเอาดินปลูกมาเพาะมันก็เพาะได้คือกันค่ะแต่ว่า แต่ว่าสารอาหารมัน
อัตราการงอกอากาศการงอกสารอาหารสู่
มันบ่อันนี้
นี่บ่ได้
ต้นพืชต้นผักมันก็งอกบ่ค่อยงาม
อันนี้ก็ทดสอบไปแล้วได้รอบนึงแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายแบบนี้แต่ว่าแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดที่พ่อมะเขือเทศแต่ก่อนนั่น เฮ็ดแค่พอเพาะ
เอาไปเฮ็ดนำได้เด้อค่ะนี่ผู้ใดอยากเฮ็ด อยู่ว่างๆก็ไปเฮ็ด บ่ต้องไปซื้อเพิ่นค่ะนี่
เสร็จแล้วนะกำมึงด้วยมันแน่นพุ่น
มันก็จะซุ่มน้ำอ่ะ
เดี๋ยวสิใส่น้ำเดี๋ยวสิใส่น้ำหมัก
ขุยบักพร้าว ขุยบักพร้าวมันเฮ็ดให้ซุ่มอีหลีเนาะมันกำไปมันก็ซุ่ม
ซุ่มแต่ว่ามันบ่ติดกัน มันบ่ติดกันนี่หมายถึงว่ามันบ่ติดกันเป็นก้อนแข็งคือยังขี้ดินซื่อๆนะ
มันจะเป็น คันขี้ดินมันสิติดกันเนาะแข็งแม่น
แข็ง อืม แต่ว่านี่แต่ว่ารากรากต้นไม้น่ะมันสิยึดเกาะดีมันสิทะลุไปได้
มันก็คนคนเข้ากัน
มันสิสอด ทะลุไปย้ายมันไปกับใยพร้าวแล้วมันก็จะจับกันเป็นก้อนยามไม่ให้
เอาแล้วแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้น้ำหมักมาใส่ให้มันซุ่ม บ่ได้ยากจังว่า ถามซื้อเขาน่ะเขาขายแพงเขาขายแพงย้อนหยังเขาไปนั่งฮอนขี่งัวขี่ควายนั่นแหละมันเมื่อย นั่งฮอนขี่แกบกาบข้าว เลยขายแพง
อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นใส่เวลาเฮ็ดอยู่จากมือก็สองมือเด้
บ่ได้ยากด้วยเนี่ย
สองมือเฮ็ดยามเวลาว่างๆเลยค่ะนี่บ่ได้ว่า อันนี้เวลาว่างๆก็มานั่งเฮ็ด
เพราะสองมือรอแค่มันขาโดนย้อนว่าแซ่ไอ้ แซ่คุยบักพร้าวนั่นล่ะขามือ
เสร็จแล้วเด้อค่ะนี่ดิน ดินเพาะดินเพาะสูตร
เดี๋ยวสิพ่อบักเขือพ่อบักพริกให้เบิ่งบัดนี้
ดินเพาะสูตร ลุงเอนะคะ
คลิปต่อไป
สวนฉัตรจิรานะคะเนี่ย
มันต้องกำดูมันแน่นนะ นั่น
นะคะ
ยังไงเราก็ยี่ออกนั่น
เสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ใดสนใจจะเอาไปเฮ็ด น้ำกระไดด้วยค่ะ นี่นะคะ
แค่นี้ อืมละเอียดนะละเอียดมากเลยเนาะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยนี่
อันแล้วเลยเด้อค่ะอันนี้ก็ขอจบคลิป การเฮ็ดดินเพาะ
ของเขาเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยหมักหลายเพราะว่ามันแพงเขาใส่แค่เศษหนึ่งเศษสองมั้งปุ๋ยหมักมันที่ออกอย่างแดงมันสิออกสีกาบข้าวมากหลายกว่า
เออมันก็สุ่ม
แต่ว่าอันนี้เขามีปุ๋ยของเขาเองเขาไม่ได้เสียดายเนาะ
บัดนี้เราก็จะทาเบิ่งรอเบิ่งว่าเพิ่นเอาไปเพาะแล้วมันสิได้ผลส่ำใด
เขาไม่ได้เสียดายขี้ข้าวขี้ไก่เขามีเองของเขาเองเนาะใส่หลายมันได้ก็ได้
เลยค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวสิพ่อบักเขือพ่อ
เสร็จแล้วค่ะดินเพาะ
เดี๋ยวสิพ่อบักเขือพ่อบักพริกให้เบิ่ง
นี่ก็จะเอาไปเพาะ บักเขือเพาะบักพริก ต่อไปเด้อค่ะ
ใส่น้ำหมักจักหน่อยกัน
ใส่น้ำหมักจักหน่อยให้มันซุ่ม
น้ำหมักสูตรคูจีหมักไว้แล้ว แต่ปีละห้าปี
เสร็จแล้วด้วยค่ะ ดินเพาะ ค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ